สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า มีงานฝีมือมาฝากก่อนที่จะพาเข้าครัวไปดู เมนูที่เตรียมเอาไว้ต้อนรับ ครอบครัวน้อง Aron แล้วก็คุณย่าจะเดินทางมาฉลองวันเกิดน้อง Aron ที่บ้านสวนของเรานะคะ ตามที่ผักกาดหอมบอกว่าผักกาดหอมจะเย็บชุดให้น้อง Aron นะคะ นี่ค่ะได้แล้วจ้า ชุดนี้คือ คุณแรมโบ้ซื้อผ้ามาชิ้นหนึ่งค่ะ มันเป็นผ้าเศษไม้อยู่ก็ประมาณสี่สิบห้าโคนค่ะนี่ผักกาดหอมเย็บออกมาแล้วเหลือผ้าเศษแค่เนี้ย สี่สิบห้าโคนผักกาดหอมตัดชุดให้หลานน้อยได้ได้ชุดหนึ่ง แต่ชุดด้านซ้ายนี้คือคุณแรมโบ้ซื้อวันก่อนนู้นเนาะจำได้ไหมคะ สี่ร้อยกว่าโคน สี่ร้อยกว่าโคน ก็เออพันกว่าบาทอ่ะ อันนี้ร้อยกว่าบาทเนาะ สามสี่สามสิบสองอันเนี้ย ชุดเนี้ยร้อยกว่าบาทชุดนี้พันกว่าบาท <laughs> แต่ยี่ห้อเขาไงคะ ก็ภูมิใจ ที่ พอทำให้หลานได้ค่ะก็ ส่วนนี้นะคะ คุณแรมโบ้ซื้อมาเยอะเลยค่ะซื้อมาวันก่อนนะจำได้ไหมคะแล้วก็ นี่ค่ะ ที่คุณแรมโบ้หยิบมาให้วันก่อนนะคะ อันเนี้ยแกให้ผักกาดหอมตัดชุดแต่ก็ยังไม่มีเวลาแล้ววันนั้นก็คือ ได้ผ้าชิ้นเนี้ยมาเพื่อที่จะ เป็น เอ่ออะไรนะผ้าคลุมผมน่ะผ้าคลุมผมงานมงคลสมรสน่ะ แต่ก็ยังไม่โอเคเพราะสีมันมาเทียบกันไม่ได้ เอ่อ เดี๋ยวผักกาดหอมจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าชุดน้อง Aron น่ารักหรือเปล่าจ้ะ คือ ผักกาดหอมทำใหญ่กว่านิดนึงนะคะแต่ว่าความยาวเขาเท่ากันนะเห็นไหมคะผักกาดหอมวางกล้องแบบนี้นะ เห็นไหมความยาว ก็เกือบเท่าๆกันเนาะ ค่ะก็ใหญ่กว่าเบอร์ ใหญ่กว่านิดนึงนะคะเพราะว่าผักกาดหอมสร้างเอ่อให้เป็นเป้านิดนึง ให้เป็นเป้านิดนึงเพราะว่าเด็กเขาใส่แพมเพิร์สไง ก็มีกระเป๋าเล็กๆเอาไว้ใส่จุกนมจ้ะ ก็ทำหมวกขึ้นมานะคะ หมวกแล้วก็มีอันเนี้ยรูดได้จะเอาเล็กใหญ่ก็ได้จ้ะ นี่ก็คือ ชุดที่ยี่ห้อค่ะ เขาก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ เพียงแต่เขาเป็นสองสีไง เป็นสองสี มันก็เลยดูว่าเหมือนเล็ก ใหญ่เอาไว้ค่ะ ดี <laughs> น้องเขาตัวอวบค่ะ Aron ตัวอวบ เอ่อ ชุด ยี่ห้อของเขานี่เขาจะเย็บแบบตรงๆนะคะ ไม่ได้มีเป้าหน้าเป้าหลังค่ะ เวลาใส่แล้วหล่อแบบนี้ใส่แบบแบบว่า เด็กหล่อ <laughs> ต้องก็ชื่นชมยี่ห้อเขานะ ชื่นชื่นชมค่ะ เพราะแต่แต่ว่าเขาไม่ได้มีเป้าไง ของเราเย็บก็ก็จะมีเป้า แล้วก็ยืดด้วยนะคะ ก็จะยืดยืดหยุ่นได้เยอะค่ะ ผ้าเป็นผ้ายืดหยุ่นได้เยอะ คุณตาแรมโบ้เขาซื้อผ้าตั้งนานแล้วค่ะ แต่อันนี้เขาเขาไม่ได้ยืดสักเท่าไหร่ ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวพาเข้าในครัวกันค่ะ ไปดูว่า หน้าตาอาหารของเราเป็นอย่างไรบ้างจ้ะ จ้านี่นะคะผักกาดหอมเอาออกจากตู้เย็นมาเพื่อที่จะเก็บคลิปนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นอีกเหมือนเดิมจ้ะ ค่ะนี่นะคะ ในส่วนที่ผสมเอาไว้ค่ะ ก็จะมีเนื้อนะคะบีฟ เนื้อหมูค่ะ เชิ้ต วอนลิตเชิ้ตนะคะ แล้วก็บลันแฟลตก็คือเป็นหมูบด แล้วผักกาดหอมหมัก เอ่อ นี่ใส่กระ พริกไทยดำด้วยค่ะ จะเผ็ดนิดนึงนะคะ ค่ะ ในนี้ก็คือหมักเอาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บคลิปแล้วจะต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นอีกเหมือนเดิมจ้ะ จ้า ส่วนนี้ก็เป็นผักนะคะ ของเราก็มีผักไม่มาก แต่อาศัยศิลปะในการแกะสลัก <laughs> ก็มีแครอท มูโรสเตอร์ กะหล่ำแบบหัวแหลมเขาเรียกสเปรชโคลค่ะ ตามด้วย วุ้นเส้นกลอดนูดลาร์ วันนี้ผักกาดหอมทำซีฟู้ดแบบว่าสี <laughs> จัดจ้านมาก ทำซีฟู้ดสามรสนะคะ รสจัดมากค่ะ ผักกาดหอมใช้ปั่นเอานะคะ วันนี้ค่ะ ไม่ได้ตำค่ะนะละเอียดมากเลยค่ะ อันนี้ลูกชายจะเอาไปทานที่บ้านด้วย ค่ะก็น้ำจิ้มก็เตรียมไว้มีน้ำจิ้มสุกี้นะคะน้ำจิ้มไก่ค่ะแล้วก็ตะเกียบ ส่วนนี้คือผักที่ standby นะคะก็มีกะหล่ำหัวแหลมคือ sprättkål tomater มะเขือเทศ แล้วก็ ปอปิก้า พริกหยวกค่ะอานานัส สับปะรด ส่วนอันนี้คือน้ำซุปนะคะผักกาดหอมก็ใส่ bloemkool ดอกกระหล่ำนะคะแล้วก็มีโคนของ เอ่อ sprättkål น่ะเอาโคนตรงแกนมันนะคะมาต้มนะคะใส่ เอ่อ tomat ไหน ใส่มันฝรั่งที่เราขุดมาใหม่ด้วยนะคะ potatis แล้วก็ morötter แครอทจ้ะ เป็น ซุป นะคะน้ำซุปค่ะผักกาดหอมก็โยนคนอก้อนลงไปเป็นคนอผักของที่นี่จ้ะ อันนี้เป็น แป้งที่ผักกาดหอมหมักเอาไว้ทำ ปาท่องโก๋นะคะนี่คือลูกสาวคุณแรมโบ้อยากทานค่ะ นี่หมักเริ่มขึ้นแล้วค่ะเริ่มขึ้นแล้ว อืมพอเปิดปุ๊บยีสต์ออกเลยค่ะอากาศดีค่ะวันนี้แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวลูกชายชอบค่ะเผ็ดเผ็ดมาเขาก็ทานได้ ค่ะนี่แหละค่ะก็ผักกาดหอมก็เก็บภาพ ก่อนที่ ทุกคนจะรวมตัว กันนะคะเพราะว่าตอนนี้มีแสงให้เราได้เก็บภาพค่ะแต่ว่าในตอนที่เราทานกันจริงๆผักกาดหอมไม่แน่ใจว่าแสงมันจะได้ไหมค่ะ ก็นี่แหละค่ะวิถีชีวิตแบบพอเพียงค่ะมีอะไรเราก็จัดไปเนาะอาหารทุกอย่างเราอะแดปได้อยู่แล้วจ้ะ ผักกาดหอมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่ เอ่อ ให้ศีลให้พรมาค่ะขอน้อมรับไว้ด้วยความขอบพระคุณค่ะ ก็ร่วมเป็นพยานรักให้ให้กับเราทั้งสองนะคะคำอวยพรของท่านคือพลังบวกค่ะอ่านแล้วภูมิภูมิใจดีใจมากๆไม่คิดว่า จะมีคนที่รักแล้วก็ ให้ความ เมตตาเราทั้งคู่ขนาดนี้จ้ะ ค่ะก็นี่แหละค่ะในสิ่งที่ทำนี่มันก็ มันก็เป็นเป็นอีกหนึ่งความดีอ่ะที่เราทำอะค่ะเรา ให้การต้อนรับอ่าแขกไปไทยมามันเป็นนิสัยของเราอยู่แล้วค่ะไม่จำเป็นเฉพาะจะเป็นญาติของแฟนหรือว่าใครค่ะถ้ามาเยี่ยมเยือนเราหรือว่า รักเราเราก็ต้อนรับทุกคนอยู่แล้วค่ะ ก็ขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้วค่ะ ชุดน้องAronก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว หลังจากผักกาดหอมวางคลิปนี้แล้วผักกาดหอมก็อาจจะไปเย็บชุดให้หลานต่อนะ เพราะว่ายังมีเวลาอีกสองชั่วโมงก่อนที่พวกเขาจะมารวมตัวกันจ้า ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจเราทั้งสองนะคะ ติดตามชมวิถีชีวิตที่ยึดติดธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนของผักกาดหอมหอมสวีเดนจ้า แต่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า